เสร็จเรียบร้อยนะคะรถวันโว คันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์นะคะน้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ หลักๆเลยนะคะก็จะเป็นตัวแผ่นหน้าตัวนี้นะคะที่ตัวเก่านะคะแผ่นหน้าขาดนะคะเราก็จะเห็นว่ามีตัวยางนะคะกระจุยแล้วนะคะเราก็ถอดคอมออกมานะคะคว่ำถ่ายน้ำมันคอมนะคะแล้วก็จัดการเปลี่ยนแผ่นหน้าแล้วก็มูเล่นะคะตัวมูเล่แล้วก็ เปลี่ยนลูกปืนนะคะแล้วก็ปาดหน้าเจียจานใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมนะคะก็ไม่มีน้ำมันคอมภายในระบบเลยนะคะ เราก็จัดการเติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัวไดเออร์ที่อยู่ข้างแผงตัวนี้นะคะตัวไดเออร์ตัวนี้จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ ทางร้านก็มีของพร้อมจัดลงรถให้ลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัวลูกยางโอลิงตามข้อต่อนะคะเราก็จะเปลี่ยนตัวลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่ถอดซ่อมนะคะตัวลูกยางโอลิงเราก็รับประกันให้1 ปีนะคะกรณีรั่วซึมนะคะ ตรงตัวไดเออร์นะคะเราก็จัดการเปลี่ยนตัวลูกยางโอลิงใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตรงคอมแอร์เราก็จัดการเปลี่ยนตัวลูกยางโอลิงใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ อุณหภูมิภายในรถนะคะอยู่ที่6องศานะคะส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่32องศานะคะ ค่าการทำงานด้านความร้อนก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ รถวันโวนะคะตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่5องศานะคะส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่32องศานะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว107625นะคะหรือ 107,625 กิโลเมตรนะคะ
แผงแอร์รถ Volvo นะคะ หลังจากเปลี่ยนตัวไดเออร์ด้านข้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ ฉีดล้างความสะอาดภายนอกให้นะคะ สีน้ำที่ออกมานะคะ ดำนะคะ รถวอลโว่นะคะถอดแผงแอร์ออกนะคะก็จะเจอแผงหม้อน้ำนะคะ แผงอินเตอร์
อันนี้ค่ะนี่อินเตอร์
นะคะเราก็จัดการเป่าฝุ่น ให้นะคะ ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ แผงแอร์ก็ตอนเอาไปล้างความสะอาดภายนอกนะคะก็สกปรกมากๆนะคะน้ำที่ออกมา ช่างก้มดูนะคะตรวจเช็คนะคะเจอแผงอินเตอร์รั่วนะคะ นี่หนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ แจ้งให้ลูกค้าไปแก้ไขนะคะ
คอมแอร์ของรถวันโวนะคะ หลังจากที่เราจัดการเปลี่ยนตัว แผ่นหน้าแล้วก็ตัวมูเล่ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ เพราะว่าคันนี้ถ่ายน้ำมันคอมออกมาแล้วไม่มีน้ำมันคอมนะคะ
จัดการเช็ครั่วหลังประกอบแผงแอร์นะครับ เช็ครั่ว ข้อต่อเข้าออกคอมแอร์นะฮะ